สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณิธิตาสุขเย็น รหัสนิสิต หกหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์แปดห้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวนานินีชุนกวงค่ะ รหัสนิสิต หกหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ เราจะมานำเสนอสื่อคณิตศาสตร์กันนะคะ โดยที่มีชื่อว่า
สิบสองเกมหรรษาค่ะ
ไปรับชมกันเลยค่ะ
เกมแรกของเรานะคะก็คือเกมนับนิ้วตัวเลขค่ะ วิธีการเล่นนะคะ เราเนี่ยจะให้เด็กๆน่ะนับจำนวนลูกปัดค่ะ อ่า สมมติเด็กๆนับไปเก้านะคะ ก็ให้เด็กๆมาทำนิ้วมือนะคะ เป็นเก้าค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถทำนิ้วได้นะคะ ตามตามจำนวนตัวเลขค่ะ ต่อไปนะคะ เกมที่สองของเราเนี่ยก็คือเกมผลไม้แสนสนุกค่ะ ผลไม้แสนสนุกของเรานะคะ เราเนี่ยจะมีตัววงกลมนี้นะคะ ให้เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับวงกลมค่ะ ให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ในเรื่องของสีค่ะ เรียนรู้ในเรื่องของจับคู่สีนะคะ ให้เหมือนกันค่ะ ให้เด็กแปะลงอย่างนี้นะคะ อย่างนี้สลับกันอยู่นะคะ ก็ให้เด็กๆเปลี่ยนนะคะ จับคู่สีค่ะ และเด็กๆเนี่ยจะได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการจินตนาการค่ะ ว่าในผลไม้แต่ละรูปเนี่ยมีรูปทรงอะไรบ้างค่ะ ของเราค่ะ ก็คือเกมเรียงขนาดและตัวเลขค่ะ วิธีการเล่นนะคะ ก็คือจะให้เด็กๆเนี่ยดูลำดับขนาดค่ะของแต่ละอันนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้ในเรื่องของเลขฮินดูอาราบิกไปด้วยค่ะ สามารถเรียงจากสั้นไปยาวหรือว่ายาวมาสั้นก็ได้ค่ะ
ชุดเกมต่อไปนะคะ มีชื่อว่าแปะให้ตรงซิ ชุดเกมต่อไปนี้นะคะ จะเป็นพื้นหลังสีเขียวทั้งหมดเลยค่ะ โดยเกมที่ สี่ ห้า และ หก นะคะ โดยให้สังเกตจากมุมสีแดงที่อยู่ด้านบนนะคะ เป็นชุดเกมที่สามารถเล่นด้วยกันได้ค่ะ วิธีการเล่นนะคะ จะมีแผ่นหลักนะคะ คือแผ่นใหญ่ เด็กสามารถนำมาแปะตามรอยต่างๆได้ค่ะ และหลังจากแปะแล้วนะคะก็สามารถนำไปแปะในอีกแผ่นหนึ่งได้ค่ะ สิ่งที่ได้นะคะ คือการสังเกตค่ะ สังเกตรูปทรงต่างๆ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และที่สำคัญนะคะ ยังสามารถมานับได้ด้วยค่ะ เช่น สามเหลี่ยม มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ รูปทรงสี่เหลี่ยม มีหนึ่ง มีสอง มีสาม
เกมที่เจ็ดค่ะ เกมนี้นะคะ วิธีการเล่นเนี่ยก็คือให้เด็กๆนะคะ นับจำนวนค่ะ ช่องนี้นะคะ หนึ่ง สีเหลือง ช่องนี้นะคะ หนึ่ง สอง สีชมพู สีแดงนะคะ เมื่อเด็กๆนับจำนวนเสร็จนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยไปหยิบไม้ไอศกรีมนะคะ ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมาสังเกตค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ให้เด็กๆนับจำนวน อ่ะ มีห้าค่ะ ก็คือให้เด็กๆนำไปเสียบตามช่องนะคะ ที่มีจำนวนเท่ากันค่ะเด็กๆนะคะ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนค่ะ การแยกสีนะคะ แล้วก็สังเกตค่ะว่าสีไหนเหมือนกันและจำนวนเท่ากันค่ะนะคะ ก็คือวิธีการเล่นเนี่ย ให้เด็กนะคะ ไปหยิบรูปทรงต่างๆนะคะ มาแปะลงนะคะ โครงร่างค่ะที่เหมือนกัน เด็กๆนะคะ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิตค่ะ แล้วก็ได้ในเรื่องของการนับค่ะ ว่ามีจำนวนกี่ชิ้นค่ะค่ะ วิธีการเล่นนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะให้เด็กๆนะคะ ไปหยิบรูปทรงค่ะข้างล่าง ขึ้นมาแปะนะคะ ให้ตรงกับแบบรูปค่ะ เด็กจะได้เรียนรู้นะคะ การ เด็กจะได้เรียนรู้นะคะ การจำแนกรูปทรงต่างๆค่ะ แล้วก็การแสดงแบบรูปต่างๆนะคะ ให้เหมือนกับรูปแบบที่กำหนดค่ะ เกมที่สิบค่ะ เกมที่สิบเนี่ยวิธีการเล่นนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะให้เด็กๆนะคะ สังเกตเงาค่ะ สีดำนะคะ แล้วก็หาแบบรูปนะคะ ให้ตรงกับเงาค่ะ แล้วก็แปะลงนะคะ เด็กนะคะจะได้เรียนรู้นะคะ เรื่องของรูปทรงค่ะ แล้วก็การสังเกตนะคะ รูปทรงที่เหมือนกับเงาค่ะ
เกมที่สิบเอ็ดนะคะ มีชื่อว่าวงกลมอันใหญ่ค่ะ โดยสิ่งที่หนูไปแก้ไขมานะคะ ก็คือเชือกค่ะ จากเดิมสั้นนะคะ โดยแบบใหม่นี้นะคะ ยาวกว่าเดิมและสามารถเล่นได้หลายรูปแบบค่ะ วิธีการเล่นนะคะ เด็กๆเลือกรูปต่างๆค่ะ เพื่อมาทำตามแบบรูปตัวอย่างนะคะ เช่นเด็กเลือกรูปดาวนะคะ ก็นำเชือกนะคะ มาแสดงตามแบบรูปที่กำหนดค่ะ นี่ค่ะ ตัวอย่างนะคะ วิธีการเก็บนะคะ ถุงที่เก็บจะมีรูปแบบต่างๆ เหมือนรูปแบบตัวอย่างที่ให้เด็กเล่นเลยนะคะ วิธีการเก็บก็ใส่นำลงไปในถุงซิปนะคะ แล้วก็ รูดถุงซิปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในถุงผ้าค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มาถึงเกมสุดท้ายกันแล้วนะคะ เกมที่สิบสอง มีชื่อว่าตัวเลขกับจำนวนค่ะ โดยสิ่งที่หนูไปแก้ไขมานะคะ จากเดิมแผ่นหลักของเรานะคะ จะเป็นตาราง หนูเลยเปลี่ยนใหม่ให้เป็นสีเดียวกันค่ะ เพื่อที่ค่ะ สิ่งที่เด็กได้รับนะคะ คือการเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนนับค่ะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ในการอ่านตัวเลขต่างๆค่ะ เด็กนะคะ สามารถจำแนกรูปทรงต่างๆได้ค่ะ วิธีการเล่นนะคะ ครูสามารถทำกิจกรรมร่วมกับเด็กได้ค่ะ เช่น ครูบอกให้เด็กนะคะ หาเลขฮินดูอาราบิกเลขสองค่ะ เด็กก็จะหาเลขฮินดูอาราบิกเลขสองแบบนี้นะคะ มาวาง จากนั้นก็บอกว่าให้เด็กหารูปทรงต่างๆนะคะ ที่มีจำนวนสองจำนวนหรือสองชิ้นนะคะ มาวางฝั่งนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เก็บตัวเลขนะคะ เด็กสามารถเก็บลงไปในถุงซิปได้ค่ะ และรูปทรงต่างๆนะคะ จะมีสัญลักษณ์ของรูปทรงนั้นๆค่ะ อยู่ที่ถุงนะคะ เพื่อให้เด็กรู้ว่าสิ่งที่เก็บไปนะคะ ถูกต้องหรือเปล่าค่ะ
วิธีการเก็บเกมของเรานะคะ เราเนี่ยมีกระเป๋าใบใหญ่ค่ะ ไว้สำหรับเก็บเกม สิบสอง เกมหรรษาของเราค่ะ เราก็เก็บเกมได้เลยนะคะ ใบใหญ่มากค่ะ สำหรับจุเกมได้เพิ่มมากอีกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปิดกระเป๋าค่ะ สามารถหิ้วพกพาไปได้นะคะ
ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอสื่อคณิตศาสตร์ของเรานะคะ สิบสองเกมหรรษา ไว้เจอกันใหม่เทอมหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย